สวัสดีครับผมหิวแสง Channel ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับใน
สวัสดีครับ
อี พี นี้เนี่ยเราจะมาทดสอบ เรื่องเกี่ยวกับ วัสดุสะท้อนแสงนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมขอแนะนำอาจารย์อุ้ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แขกรับเชิญซึ่งปัจจุบันนี้เป็นแขกประจำของเราไปแล้วนะครับ
ครับผม
อาจารย์อุ้มเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบเรื่องเกี่ยวกับการสะท้อนของแสงเนาะว่าวัสดุตัวไหนเนี่ยที่ใช้เป็นแสงสะท้อนและมันจะทำให้ค่าแสงเนี่ยเพิ่มได้มากที่สุดโดยเราจะใช้ตัวไฟตัวนี้นะฮะ
ได้เลยครับ
ซี เอส สองสี่ศูนย์ จากทางร้าน เจ เอ ดี Growing Tech เนี่ย วัดด้วยเครื่องวัด Apogee ตัวนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็จะได้ค่ามาเป็นค่าแสง พี พี เอฟ ดี หรือค่าที่พืชใช้ในการสังเคราะห์แสงเราจะเริ่มจากการที่วัดโดยไม่มีตัวกั้นก่อนนะครับแล้วเราก็จะค่อยเสริมตัวกั้นเข้ามา
โอเค
เป็นฉากกั้นโดยที่วัสดุกั้นเนี่ยจะเปลี่ยนไป วัสดุกั้นเรามีอะไรบ้างในวันนี้ก็จะมี ฟอยล์ห่ออาหารนะครับ อันนี้เป็น เขาเรียกว่า emergency blanket หรือว่าผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันคืออะไรคือเอาไว้ใช้เหมือนในสถานการณ์ฉุกเฉินเอาไว้หุ้มตัวห่อตัวอะไรนะครับแล้วก็มีถุงเลแล้วก็อันนี้ที่เรารู้จักกันดีก็คือตัวไมล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละวัสดุเนี่ยให้ค่าที่สะท้อนแสงต่างกันไหมนะครับเรามาเริ่มจากตัวแรกก่อนเลยโดยไม่มีแสงกั้นโอเค
โอเคผมบิดสุดเลยนะครับ
เอาเลยครับอาจารย์
สายดี ไอ วาย น่าจะชอบนะ
น่าจะชอบครับเอาไว้สร้างไอ้นี่ได้เลยเนาะ
เทปนี้
ห้องปลูกหรือเต็นท์ปลูกเราไม่ต้องไปซื้อของเขามาสามารถที่จะ
ใช่
apply วัสดุเหล่านี้ได้ ได้ค่าเท่าไหร่ครับอาจารย์
อ่าห้าร้อยหกสิบห้าครับ
ห้าร้อยหกสิบห้านะครับห้าหกห้าจำไว้ก่อนนะครับตัวนี้เลยไม่มีเราไม่มีตัวอะไรกั้นเลยเนาะ
ครับไม่มีไม่มี
โอเค
reflect เลยครับอันนี้
ไม่มี reflect เลยอ่ะงั้นเราลองมา
เอาเริ่มอันเบเบสุดเลยครับ
เบสุดเป็นแผ่นไม้ธรรมดาเลยนะครับแผ่นไม้ธรรมดา เราลองเป็นแผ่นไม้ธรรมดา ค่าที่ได้ครับผม
ห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อยเก้าสิบเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อสักครู่นี้
ยี่สิบ
ยี่สิบ พี พี เอฟ ดี อ่าแสดงว่าการสะท้อนของแสงเนี่ยแม้แต่เป็นบอร์ดธรรมดาไม้ธรรมดาก็สามารถเพิ่ม reflect
ที่ไม่ได้เคลือบสะท้อนนะ
ไม่ได้เคลือบอะไรเลย
ก็ยังช่วยได้
ยังช่วยได้ครับ
โอเค
งั้นเรามาเปลี่ยนบ้างอีกด้านหนึ่งตัวนี้จะเป็น สีขาวอ่าเราลองมาดูว่าสีมีผลต่อการสะท้อนหรือเปล่าเมื่อกี้ห้าร้อยเก้าสิบนะคุณอาจารย์อุ้มเนาะ
ครับครับผม
อันนี้เป็นสีขาวที่ไม่ได้เคลือบ แลกเกอร์นะครับ
หกศูนย์ห้าครับ
หกศูนย์ห้าจากห้าร้อยเก้าสิบเพิ่มมาอีกสิบห้า พีพี เอฟดี
อืม
แสดงว่าถ้า
สีขาวช่วยนะ
คุณผู้ชมสามารถใช้สีขาวทาห้องปลูกได้นะครับช่วยในการสะท้อนแสงได้มากขึ้นนะเรามาดูตัวต่อไปกันเลยตัวต่อไปก็คือสีขาวเหมือนกันแต่เป็นสีขาวที่
อืม
พ่น
มีเคลือบสะท้อนนะ
แลกเกอร์ใช่มีเคลือบสะท้อนนะครับตัวนี้จากเมื่อสักครู่ห้าร้อยเท่าไหร่เอ้ยหกร้อยใช่ไหมฮะ
เออเออ ตอนนี้ก็เป็นหกศูนย์ห้าครับ
หกศูนย์ห้า
เท่าๆกันกับ
ใกล้เคียง
กับสีขาวเมื่อกี้ครับ
ใกล้เคียงกับตัวเลขเดิมแทบจะไม่ต่างนะครับอันนี้เสียเสียกระป๋องแลกเกอร์อีกหนึ่งกระป๋อง
แทบจะไม่ต่าง
<laughs> โอเคครับตัวต่อไปที่เราจะให้ดูก็คือตัวนี้เป็น เนี่ยนะครับ ฟลอยห่ออาหารตัวนี้นะผมก็ อันนี้ไม่ได้โฆษณานะไม่ได้ค่าคอมไม่ได้ค่าอะไรเลยนะ
<laughs>
ซื้อมาราคาเจ็ดสิบเก้าบาทตีเป็นตารางเมตรเนี่ยหนึ่งตารางเมตรราคาสามสิบสี่บาทเรามาดูว่า
อืม
มันจะให้ค่าแสงสะท้อนเป็นเท่าไหร่นะครับ
โอ้ หกร้อยยี่สิบเลยครับ
หกร้อยยี่สิบเนาะเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อสักครู่อีกประมาณสิบห้า พี พี เอฟดี
ใช่ใช่ใช่
โอเค ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ
เยอะอยู่ครับเพิ่มขึ้นครับเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นเนาะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหลังจากตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ
อะไรต่อไปครับ
Emergency Blanket หรือผ้าห่มฉุกเฉินนี่เองนะฮะที่เขาแปลตามภาษาอังกฤษเลยนะตัวนี้เนี่ยราคา สิบหกบาท ผมซื้อใน Shopee
ถูกมาก
ถูกมากๆตัวนี้สิบหกบาทต่อตีเป็นต่อตารางเมตรเนี่ย ประมาณยี่สิบสตางค์
โอ้โห
ตัวนี้ถือว่าราคาดีมากเลยนะครับดูค่า
ไม่แพงสำหรับสาย ดี ไอ วาย นะครับ
ดี ไอ วาย นี่เหมาะสมเลย
แล้วพา หกร้อยยี่สิบครับท่านผู้ชม
หกร้อยยี่สิบเท่ากับเมื่อสักครู่เลยเท่ากับฟอยล์ก็ถือว่าขึ้นมาพอสมควร
ใช่ใช่
จากสีขาวนะฮะหกร้อยยี่สิบตัวนี้หกร้อยยี่สิบเป็นตัวตั้งเลยนะครับเดี๋ยวดูตัวต่อไปกันดีกว่า
ใช่ใช่
ตัวต่อไป ตัวนี้
มันเป็นอะไรครับ
ที่เรารู้จักกันดีเลยอ่า
อ๋อผ้าไมล่านี่ใช่ไหม
ไมล่าไดมอนด์ตัวนี้เนี่ยราคาในท้องตลาดผมขอบอกเลยว่าค่อนข้างสูงม้วนหนึ่งเป็นพัน
ใช่
ตีออกมาเป็นตารางเมตรหนึ่งนี่หนึ่ง
ต่อตารางเมตรนี่น่าจะหลายสิบอยู่นะ
ร้อยยี่สิบห้าบาทต่อตารางเมตรอ่าเป็นแบบ
โอ้ร้อยกว่าบาท
diamond นะตัวท็อปเลยอันนี้เรามาลองดูเมื่อกี้หกร้อยยี่สิบนะครับถ้าเป็นไมล่าไดมอนด์ตัวนี้จะเท่าไหร่
โอเคโอเคมันก็สวยงาม ก็หกร้อยยี่สิบห้าครับเพิ่มขึ้นมา
เพิ่มขึ้นมา
นิดหน่อยเพิ่มขึ้นมาอีกสักห้าเองครับจากเมื่อกี้หกร้อยยี่สิบ
ห้าอืมอันนี้คุณผู้ชมก็ไปลองเปรียบเทียบเอาเองนะครับว่าราคาที่เพิ่มขึ้นกับ แสงที่
พาพาที่เพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อย
เหมาะสมไหมหรือว่าใครคิดว่ายังไงกันนี้ก็แล้วแต่เราไม่ได้ไม่ได้ชี้นำนะเราแค่มาทดสอบให้ดูนะครับ
ใช่ใช่เลือกเอาเองครับตามกำลังทรัพย์แล้วก็วิธี
ใช่
ดี ไอ วาย
ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ย ก็ต้องอาศัยนี่เลยครับ เลต้องเข้าแล้วครับ
<laughs>
<laughs> ตัวนี้เนี่ยทานขนมเสร็จผมไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออื่นเป็นยังไงนะอันนี้ผมใช้เลเพราะถุงมันใหญ่เดี๋ยวเรามาดูว่าถุงเลเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มค่าสะท้อนของแสงในค่าพาได้เท่าไหร่นะครับเมื่อกี้อยู่ที่หกร้อยยี่สิบเนาะ
หกร้อยยี่สิบห้าครับหลังสุด
หกร้อยยี่สิบห้าครับโอเค
เจอเข้าไปนี่ หกร้อยยี่สิบห้าเท่ากันครับเท่ากับไมล่าเลยครับ
หกร้อยยี่สิบห้าเท่ากันนะครับอันนี้คือค่า reflect ที่ได้จากถุงเลราคา ฟรีอุ้ยเลหลุด ราคาฟรี อันนี้ก็แล้วแต่ผู้ชมจะเอาไป คิดแล้วก็เอาไป ดี ไอ วาย กันเอาเองนะครับ เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป อย่างถุงเลเนี่ยก็ต้อง ใช้มันจะค่อนข้างยับง่ายเนาะอาจารย์เนาะ
อืมใช่
ถ้าอย่างเป็นพวกไมล่าพวกเนี้ยมันก็
มันก็จะยับยากกว่าหน่อย
ข้อดีมันก็อาจจะ
หนากว่ายับยากอืม
อยู่ตัวกว่าหนากว่าอะไรเป็นตัวส่วนในเรื่อง
แต่แพงกว่านะ
ใช่แต่ราคาก็สูงกว่าไอ้ตัวนี้ไอ้
อืม
Emergency Blanket ตัวเนี้ยเอาจริงเลยมันก็ค่อนข้างบางนะครับ แต่ว่าถ้าสามารถที่จะทำได้ก็อยู่ที่วิจารณญาณว่าอยากจะได้แบบไหนให้มันคุ้มราคากับค่าแสงที่มันเพิ่มขึ้น คือสรุปให้ตรงนี้เลยว่าจริงๆแล้วไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่
ใช่ครับนิดหน่อยเท่านั้นนะครับ
นิดหน่อยเท่านั้นไม่ได้เป็นสาระสำคัญ
ก็คือสรุปได้ว่ามี ดีกว่าไม่มีหน่อยนึง
ใช่ครับประมาณนั้นสำหรับ
อืม
อี พี นี้ก็จบกันไปนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับเราหิวแสง Channel ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ
ติ๊งติ๊ง สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์นุ่มครับผม
สวัสดีครับ